สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อจ้าเด้อ พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อจ้า ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังหมู่เฮาเด้อ มื้อนี้สาวแพรกับน้องบังออนก็ได้กลับมาพบมาพ้อกับพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าคือเดิมเด้อจ้าเด้อ บ่ว่าจะเป็น FC ทั้งฝั่งไทย ฝั่งลาว และก็ต่างประเทศเด้อจ้าเด้อ จั่งใดหมู่เฮาก็สองคนเอื้อยน้องก็ขอ สบายดี สวัสดีเด้อจ้าเด้อเนาะ ทุกคนนะ ช่วงนี้อาจจะงงเนาะทุกคนว่าเห็นหมู่เฮาสองคนออกคลิปนำกันบ่อยนะทุกคน ก็อย่าฟ้าวเบื่อ อย่าฟ้าวซัง อย่าฟ้าวหน่ายกันนะทุกคนเนาะ เพราะว่าหมู่เฮาก็มีโอกาสที่จะได้มาเว้านัวหัวม่วน หรือว่ามาพ้อกันแบบหลายเติบว่าซั่นซะ
สบายดี ได้พ้อกันหลายที่สุดเนาะ เนาะ การที่เฮาเว้าคนเดียวมันก็คือสิ เงียบเหงาเกินไป
แม่น มันก็เงียบเหงานะทุกคนเนาะ และช่วงนี้หมู่เฮาก็มีสถานการณ์แบบว่าทุกข์นะทุกคน ทุกข์คือแนวใดนะ
ทุกข์แบบ ทุกข์ใจขนาดทุกคน
ทุกข์ใจแล้วก็ท้อใจนะทุกคนเนาะ เพราะว่า เกี่ยวกับหยังแบบคือพากันทุกข์เนาะทุกคน กะมื้อนี้ก็มาเว้าเรื่องเครียดอีกจักหน่อยเนาะทุกคน ก็อย่าฟ้าวเบื่ออย่าฟ้าวซังนะทุกคนเนาะ ก่อนที่จะไปเว้ากันกับหมู่เฮาสองคนก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ที่สำคัญ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้หมู่เฮาสองคนเอื้อยน้องเด้อจ้าเด้อ บ่ว่าจะเป็น FC น้องบังออน FC สาวแพรวาคนโกะนะคะ ทุกคนเนาะ ก็ขอฝากเป็นกำลังแฮงใจให้หมู่เฮานำเด้อเนาะทุกคน มื้อนี้อะ เว้าง่ายซะ คือสิบ่บอกให้ฝากช่องนะทุกคน เพราะว่าก็คือสิฮู้กันดีแล้วว่าน้องบังออน Channel นะทุกคนเนาะ มื้อนี้หมู่เฮาจะขอเข้าประเด็นนะทุกคนเนาะ เพื่อบ่ได้เป็นการเสียเวลาเนาะ น้องบังออน หมู่เฮาสิมาเว้าอิหยังทุกคน หมู่เฮาจะมาเว้าเรื่องหยังก่อนน้องออน
สุดๆ อย่าลืม แม่นทุกคน แม่นๆ เว้าเรื่องเนาะ ฝากเงินเมือบ้านนั่นแหละเนาะ ที่ว่าบางเขาถามว่า มันก็สิมีคอมเมนต์เนาะทุกคน คอมเมนต์หลายๆ คอมเมนต์ว่า ถามว่าเป็นหยังคือบ่เปิดธนาคารต่างประเทศไปเลย อย่างเช่น ไทยพาณิชย์ กสิกร หยังประมาณนี้เนาะทุกคน
เป็นหยัง แม่นเนาะ เป็นหยังคือบ่ให้พ่อกับแม่เนาะ ข้ามมาฝั่งไทยจั่งซั้นจั่งซี้ มาเฮ็ดบัตรแล้วก็เปิดธนาคาร เป็นหยังคือต้องยอมให้เขาเอาเปรียบ หรือว่าให้เขาคิดดอกเบี้ยในการฝากเงินแพงจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ แบบว่าคอมเมนต์หลายๆ คอมเมนต์นะทุกคน เฮาต้องขอโทษขออภัยที่หมู่เฮาเฮ็ดคลิปตอบช้านะทุกคน ต้องขอโทษขออภัยหลายเนาะ เพราะว่าเฮาก็มีความเครียดหลากหลายอย่างนะทุกคนเนาะ แล้วก็แบบบ่สบายใจนำนะทุกคน แล้วก็หาข้อมูลมาเพิ่มเติมนำเนาะทุกคน เพื่อจะให้มันแน่ชัดเนาะทุกคนเนาะ จั่งสิได้เว้าออกไป ในกรณีนี้เนาะทุกคน สาวแพรจะขอเว้านิดนึงเนาะน้องบังออนเนาะ ก็บ่นิดแล้วทุกคน จะขอเล่ารายละเอียดนิดนึงเนาะ ขอเล่ารายละเอียดคือ หมู่เฮาเนาะน้องบังออนเนาะ หมู่เฮาที่ฝากเงินไปนี่ เหตุผลที่เพิ่นเอาแพงนะทุกคน คือร้อยละ 50 หรือว่าร้อยละ 40 บาทนี่ คือเพราะว่าเนื่องจากว่าหมู่เฮาหั้นอยู่บ้านไกล ไกลออกเนาะ บางครั้งนี่เพิ่นก็เอาไปส่งเฮาฮอดเฮือนนะทุกคน เพิ่นก็เลยต้องคิดดอกแพงเนาะทุกคน คิดค่าน้ำมัน คิดค่าหั้นค่านี้ คิดค่าส่ง ค่าเดินทาง และอีกอย่างก็ฝนฟ้าอากาศมันก็หนทางก็ลำบากเนาะทุกคน เพิ่นก็เลยคิดเอาแพงเนาะ ก็ แม่น หนทางเฮาก็บ่เป็นใจ เพราะว่าบ้านเฮาก็อยู่บ้านนอกเนาะทุกคน และในกรณีนี้ที่เพิ่นคิดแพงมันก็ ມັນກໍເປັນສະເພາະບາງຄົນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ.
แม่น แม่น หนทางบ่เป็นใจ ເປັນບາງໝູ່ບ້ານ ເປັນບາງຄົນ
ເປັນບາງຄົນທີ່ໝູ່ເຮົາຝາກເງິນໄປແຄ່ແບບ 4,000 ແລ້ວເພິ່ນຫັກເອົາໄປ 3,000 ກວ່າເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເພິ່ນໃຫ້ໝູ່ເຮົາແຄ່ 3,000 ກວ່າເນາະ. ແມ່ນ ເພິ່ນຫັກເອົາໄປ ບໍ່ແມ່ນຫັກເອົາໄປ 3,000 ກວ່າທຸກຄົນ ເພິ່ນໃຫ້ເຮົາ 3,000 ກວ່າ ຫັກເອົາໄປປະມານ 600-700 ເນາະ ວ່າໄປໄດ້ນະທຸກຄົນ.
ບໍ່ແມ່ນຫັກເອົາໄປ
ກໍຄືແບບເພິ່ນຫັກເອົາໄປຫຼາຍນະທຸກຄົນ ໝູ່ເຮົາກໍເລີຍແບບວ່າສົງໄສນະທຸກຄົນ ກໍເລີຍແບບໄປ. ແລະບາດນີ້ປະເດັນສຳຄັນຂອງເມືອງອອນ ກໍຄືເພິ່ນບອກເຮົາວ່າ ນັ້ນແຫຼະ ສາວແພກັບນ້ອງເມືອງອອນ ຄືບໍ່ໃຫ້ແມ່ໃຫ້ພໍ່ມາເປີດບັນຊີຝັ່ງໄທເລີຍ ທະນາຄານໃນກຸງເທບ ທະນາຄານຂອງໄທ ຫຼາຍທະນາຄານແຫຼະທີ່ໄປຕັ້ງຢູ່ປະເທດລາວຈັ່ງຊີ້ນະ ຈະເປັນຫຍັງຄືບໍ່ໃຫ້ພໍ່ກັບແມ່ມາເປີດ ເຮັດພາສປອດຫຍັງ ແລ້ວກໍຂ້າມມາຝັ່ງໄທ ແລ້ວກໍເຮັດບັດ ATM ໃຫ້ເພິ່ນເລີຍ ແລ້ວກໍໃຫ້ເພິ່ນມາກົດເງິນເອົານະທຸກຄົນ. ບອກເລີຍນະທຸກຄົນ ໝູ່ເຮົາສອງຄົນຢາກຈະໃຊ້ຄຳວ່າຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ທີ່ແນະນຳ ທີ່ບອກເນາະທຸກຄົນ ທີ່ເປັນຫ່ວງ ແລ້ວກໍທີ່ແບບວ່າຫ່ວງໃຍເນາະ ເພາະວ່າບໍ່ຢາກໃຫ້ໝູ່ເຮົາຫັ້ນຖືກເອົາປຽບ ຫຼືວ່າໂດນເອົາລັດເອົາປຽບເນາະທຸກຄົນ. ຢາກຈະບອກວ່າຂອບຄຸນ ແຕ່ສິ່ງທີ່ໝູ່ເຮົາເຮັດບໍ່ໄດ້ຄື ມັນເຮັດບໍ່ໄດ້ທຸກຄົນເນາະ ມັນເຮັດບໍ່ໄດ້ ຄືຈັ່ງວ່າໃນບ້ານຂອງໝູ່ເຮົານະທຸກຄົນ ໃນບ້ານຂອງສາວແພ ບ້ານຂອງນ້ອງບັງອອນຫັ້ນ ບອກເລີຍວ່າໝູ່ເຮົາບໍ່ມີທະນາຄານທີ່ໝູ່ເຮົາມີຢູ່ໄທນະທຸກຄົນ. ຄືໝູ່ເຮົາກັບນ້ອງອອນນີ້ ສາວແພກັບນ້ອງອອນນີ້ ມີທະນາຄານເນາະທຸກຄົນ ຝາກເງິນແບບວ່າຄືໃຫ້ພໍ່ໃຫ້ແມ່ໂອນເງິນທາງໂທລະສັບເນາະ ຄືໝູ່ເຮົາໂອນໄດ້ທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າພໍ່ກັບແມ່ເຮົາຫັ້ນເຮັດຄືໝູ່ເຮົາບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່າເພິ່ນຫັ້ນບໍ່ມີພາສປອດທຸກຄົນ ແລ້ວກໍບໍ່ມີໜັງສື ໃບທຳງານອີ່ຫຍັງຕ່າງໆເນາະທຸກຄົນ ບໍ່ມີເລີຍ.
ໂອນໄດ້ສະບາຍ. ກໍຄືບໍ່ເປັນໜັງສືເນາະ
ແມ່ນ ແລະປະເດັນສຳຄັນຄືມັນໄກ ໄກຂະໜາດທຸກຄົນ ຖ້າຊິໃຫ້ເພິ່ນແບບວ່າຂ້າມມາເຮັດພາສປອດ ແລ້ວກໍຄືຂ້າມມາແບບເຮັດບັດ ATM ຫຼືວ່າເປີດບັນຊີທາງຄືໄທທຸກຄົນ ແລ້ວກໍໄປກົດເອົານີ້ກະຍາກອີກ ເພາະວ່າມັນໄກທຸກຄົນ ມັນເສຍຫຼາຍຢ່າງເນາະ ຕ້ອງເສຍຫຍັງເພື່ອວ່າຊິເຮັດພາສປອດ ຢ່າງເຊັ່ນເຮັດພາສປອດນີ້ກໍໄປໄດ້ເປັນໝື່ນນະທຸກຄົນເນາະ ໄປໄດ້ເປັນໝື່ນ ໄປເປັນໝື່ນ ແລ້ວກະເພື່ອຊິຂ້າມມາອີກກໍໃຊ້ເວລາແບບເບິດມື້ເບິດວັນນະທຸກຄົນ ນັ້ນກໍຄືແບບມັນໄກບ້ານຂອງເຮົາ ຄ່າໃຊ້ຈ່າຍຫຼາຍ
ໄກ ຊິຫຼາຍເນາະ.
ແລະປະເດັນສຳຄັນນະ ໃນບ້ານສາວແພນີ້ບໍ່ມີເລີຍບໍ່ ທະນາຄານໄທພານິດ ທະນາຄານກຸງເທບ ອີ່ຫຍັງຕ່າງໆ ທຸກຄົນ ບອກເລີຍວ່າເຮົາບໍ່ມີເນາະທຸກຄົນ ເຮົາມີແຕ່ທະນາຄານທາງບ້ານສາວແພເນາະທຸກຄົນ. ແລະສິ່ງສຳຄັນຄືມີ ນ້ອງອອນ ມີຢູ່ທຸກຄົນ ມີຢູ່ທະນາຄານໜຶ່ງ ຄືທະນາຄານຕ່າງປະເທດ. ທະນາຄານຕ່າງປະເທດນີ້ ເຮົາເປີດໄດ້ທຸກຄົນ ກໍໃຊ້ເວລາເກືອບທັງມື້ຫັ້ນແຫຼະເປີດ ມັນກໍໃຊ້ໃບສຳມະນອກສຳມະໂນຄົວຫຍັງຕ່າງໆຢູ່ທຸກຄົນ ເອກະສານຂອງລາວທຸກຄົນ. ແຕ່ໃນກໍລະນີນີ້ຫັ້ນຄື ຖ້າສາວແພຊິໂອນເງິນນະ ຫຼືວ່ານ້ອງອອນຈະໂອນເງິນນີ້ ຈະໂອນແບບວ່າທະນາຄານໄທພານິດ ກະສິກອນ ອີ່ຫຍັງອີ່ຫຍັງ ກຸງເທບອີ່ຫຍັງນີ້ ຄືໂອນບໍ່ໄດ້.
ເພິ່ນບອກວ່າໂອນບໍ່ໄດ້ນະທຸກຄົນ. ອັນນີ້ຄືຂໍ້ມູນສຳລັບໝູ່ເຮົາຮູ້ນະທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າລາຍລະອຽດແນວໃດນີ້ ສາວແພຢາກຈະຂໍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ທີ່ເພິ່ນເຂົ້າມາຮັບຊົມຮັບຟັງເນາະ ວ່າຄອມເມັນບອກແດ່ເນາະທຸກຄົນ ວ່າສາວແພຈະສາມາດເນາະ ສົມມຸດວ່າພໍ່ກັບແມ່ຂອງໝູ່ເຮົາສອງຄົນນະທຸກຄົນ ໄປເປີດບັນຊີທະນາຄານຕ່າງປະເທດເນາະ ແລະໝູ່ເຮົາສອງຄົນນີ້ຊິຝາກເງິນໃຫ້ພໍ່ໃຫ້ແມ່ ຝາກແນວໃດ? ເພາະວ່າເພິ່ນບອກວ່າເຮົາບໍ່ສາມາດໂອນເງິນແບບວ່າເຮົາມີແອັບເນາະ ແອັບຂອງກະສິກອນ ຫຼືວ່າໄທພານິດນີ້ ກຸງເທບອີ່ຫຍັງຕ່າງໆນີ້ ຄືເຮົາບໍ່ສາມາດໂອນໄດ້ ເຮົາຕ້ອງມີແອັບທະນາຄານຕ່າງປະເທດຫຼືເປົ່າ ອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ທຸກຄົນ.
ແອັບຂອງທະນາຄານ
ຄືໝູ່ເຮົາກໍບໍ່ເຂົ້າໃຈ ບໍ່ຮູ້ອີ່ຫຼີນະ ຕົງນີ້ນະທຸກຄົນ. ຂໍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ຄົນໄທແບບແນະນຳໃຫ້ໝູ່ເຮົາສອງຄົນໄດ້ຮູ້ນຳແດ່ເດີທຸກຄົນ ເພາະວ່າຫຼັກປັດໄຈສຳຄັນຄືໝູ່ເຮົາອະຢາກຈະເປີດໃຫ້ພໍ່ກັບແມ່ນະທຸກຄົນ ເພື່ອໝູ່ເຮົາຊິບໍ່ໄດ້ເສຍເງິນຄ່າຝາກຫຼາຍນະທຸກຄົນ.
ແມ່ນ ຢາກ
ບອກເລີຍວ່າເງິນຄຳດຽວນີ້ມັນຫາຍາກ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ແລະອີກຢ່າງໝູ່ເຮົາກະສີ່ຊາ 500 ເນາະ ໝູ່ເຮົາກະຢາກຈະໃຫ້ພໍ່ໃຫ້ແມ່ໄດ້ເກັບນະທຸກຄົນ ເພາະວ່າເພິ່ນພໍຊິໄດ້ເອົາໄປຊື້ຂະໜົມ ຫຼືວ່າຊື້ພິກ ຊື້ເກືອ ແປ້ງນົວ ປາແດກເນາະທຸກຄົນ ພໍໄດ້ຊື້ແບບວ່າຂອງໃຊ້ໃນຄອບຄົວເຮືອນຊານນະທຸກຄົນເນາະ. ໝູ່ເຮົາກໍໄດ້ຢາກຊ່ອຍ ເພາະວ່າໝູ່ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ມີລາຍໄດ້ຫຍັງຫຼາຍທຸກຄົນ ໝູ່ເຮົາກໍເຮັດງານປະຈຳ ໝູ່ເຮົາກໍຕ້ອງໃຊ້ຈ່າຍຫັ້ນນີ້ນຳເນາະ. ກະເວລາທີ່ເຮົາຝາກເງິນເນາະທຸກຄົນ ຝາກທຸກເດືອນ ເດືອນລະ 5,000 ບໍ່ຕ່ຳເນາະ ນ້ອງບັງອອນ ໝູ່ເຮົາກໍຕ້ອງເສຍຄ່າຝາກບໍ່ຕ່ຳກັນເດືອນລະເປັນພັນນະທຸກຄົນ ຄ່າຝາກອະ ຄືແບບເອົາແບບ 1,000 ເກືອບຈະ 200-300 ເນາະທຸກຄົນເນາະ ບາງບ່ອນກໍ 300-400 ເນາະທຸກຄົນ ຕໍ່ 1,000 ອະ.
ປະມານນີ້ເນາະ.
ສົມມຸດວ່າເຮົາຝາກແຄ່ 5,000 ນີ້ ຄືເພິ່ນຈະເອົາແບບຫຼາຍເນາະ. ນັ້ນແຫຼະ ກໍເລີຍຢາກຈະຂໍຄວາມຄິດເຫັນນະທຸກຄົນ ຂໍຄຳແນະນຳ ຂໍຄວາມຊີ້ແນະວ່າໝູ່ເຮົາຫັ້ນມີທະນາຄານຕ່າງປະເທດເນາະ ແລະໝູ່ເຮົາຢາກຮູ້ວ່າ ຖ້າສົມມຸດວ່າໃຫ້ພໍ່ກັບແມ່ໄປເປີດແລ້ວເນາະ ນ້ອງບັງອອນ ແລ້ວເຮົາຊິມີແອັບແນວໃດ ຄືຢາກຮູ້ມາກເລີຍ ຢາກເປັນນະ.
ບໍ່ເຄີຍເປັນເລີຍ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ຢູ່ລາວເນາະ ເຮົາເລີຍບໍ່ຮູ້.
ແມ່ນ ເຮົາ ນັ້ນແຫຼະ ແລະພໍ່ກັບແມ່ໝູ່ເຮົາເພິ່ນກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນ ວ່າຊິໃຫ້ໄດ້ ແຕ່ເພິ່ນຮູ້ຢ່າງດຽວຄືບອກວ່າ ຖ້າວ່າພໍ່ກັບແມ່ເປີດທະນາຄານຕ່າງປະເທດນີ້ເປີດໄດ້ ເພິ່ນວ່າ ແຕ່ໝູ່ເຈົ້າບໍ່ສາມາດໂອນເງິນທີ່ວ່າແອັບຂອງໝູ່ເຈົ້າມີໄດ້ ເພິ່ນວ່າ ເຈົ້າໂອນບໍ່ໄດ້ ມັນໂອນບໍ່ໄດ້ຢູ່ແລ້ວ ໝູ່ເຈົ້າຕ້ອງໂອນທະນາຄານຕ່າງປະເທດຢ່າງດຽວ.
ແຕ່ວ່າຢູ່ໄທເຮົາກໍພໍ ບໍ່ຮູ້ເລີຍ
ແລ້ວໝູ່ເຮົາບໍ່ຮູ້ວ່າໝູ່ເຮົາຕ້ອງເຮັດຈັ່ງໃດບັດນີ້. ບັດນີ້ປະເດັນມັນຄືມາຢູ່ກັບໝູ່ເຮົາສອງຄົນນະ ບັດນີ້ປະເດັນມັນຄືມາຢູ່ກັບສາວແພ ແລະກໍນ້ອງບັງອອນນະທຸກຄົນ ມັນບໍ່ໄດ້ກ່ຽວກັບພໍ່ກັບແມ່ເລີຍເນາະ. ນີ້ກໍຄືເລື່ອງລາວທີ່ໝູ່ເຮົາຢາກຈະມາເລົ່ານະທຸກຄົນ ຢາກຈະມາບອກເນາະ ເພາະວ່າສະຖານະການບ້ານເມືອງເຮົາດຽວນີ້ມັນແຍ່ມາກ ເງິນກໍເຟີ້ເນາະທຸກຄົນ ເຂົ້າຂອງກໍແພງ ແລະສິ່ງໃດທີ່ໝູ່ເຮົາພໍຢາກຈະຊ່ອຍພໍ່ກັບແມ່ ຫຼືວ່າຊ່ອຍປະຢັດໄດ້ ໝູ່ເຮົາກໍຢາກຊ່ອຍໄປເນາະທຸກຄົນ ເພາະວ່າໝູ່ເຮົາກໍບໍ່ຄ່ອຍຈະມີລາຍໄດ້ຫຍັງຫຼາຍເນາະ ກໍບອກໄປຕົງໆເລີຍນະ.
ບໍ່ໄດ້ມີລາຍໄດ້ຫຼາຍ ແຕ່ວ່າຄ່າໃຊ້ຈ່າຍກະຫຼາຍເນາະ ແຕ່ລະເດືອນ ແຕ່ລະວັນ ພາລະຫຼາຍ ກໍຄືວ່າແບບພາລະຫຼາຍ ແລ້ວກະຄວາມຮັບຜິດຊອບຫຼາຍຂຶ້ນເນາະ.
ແມ່ນ ຫຼາຍ ແຕ່ລະເດືອນແຕ່ລະວັນເນາະ ແມ່ນນະທຸກຄົນເນາະ. ຈັ່ງໃດໝູ່ເຮົາກໍກ່ອນຈະຈົບຄລິບກໍຕ້ອງຂໍຂອບຄຸນເນາະ ນ້ອງບັງອອນເນາະ ທີ່ໝູ່ເພື່ອນ FC ນະທຸກຄົນທຸກທ່ານເນາະ ແມ່ນ ເປັນຫ່ວງເປັນໃຍນະທຸກຄົນ ແບບວ່າບໍ່ຢາກໃຫ້ສາວແພກັບນ້ອງບັງອອນນີ້ແບບວ່າເສຍເງິນຟຣີໄປເປົ່າໆຫຼາຍທຸກຄົນ ວ່າເປັນຫຍັງເພິ່ນຄືຫັກເອົາດອກເບ້ຍ ເອົາຄ່າຝາກ ເຄິ່ງຕໍ່ເຄິ່ງອີ່ຫຍັງຕ່າງໆນະທຸກຄົນ ເພິ່ນເປັນຫ່ວງເນາະ ໝູ່ເຮົາກໍຕ້ອງຂໍຂອບຄຸນເນາະ ແລະສິ່ງສຳຄັນໝູ່ເຮົາກໍຕ້ອງຂໍຄຳແນະນຳອີກ ຂໍຄຳປຶກສາ ຫຼືວ່າຂໍຄວາມຄິດເຫັນຈາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC คนไทยเด้อ ຫຼືວ່າຄົນລາວກໍແລ້ວແຕ່ ຫຼືວ່າທຸກໆທ່ານທົ່ວໂລກເລີຍ ທຸກໆຄົນນະທຸກຄົນ ວ່າຊ່ອຍບອກເຮົາແດ່ ໃຫ້ຄຳແນະນຳໝູ່ເຮົາແດ່ນະທຸກຄົນ ວ່າເຮົາຈະເຮັດແນວໃດນະທຸກຄົນ ຖ້າວ່າພໍ່ກັບແມ່ ຫຼືວ່າຍາດຕິພີ່ນ້ອງຂອງເຮົາໄປເປີດທະນາຄານຕ່າງປະເທດເນາະ ແລະກະໝູ່ເຮົາຊິໂອນເງິນໄປໃຫ້ເພິ່ນໄດ້ແບບໃດ ເພາະວ່າເພິ່ນບອກວ່າເພິ່ນໄປກົດໄດ້ທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າມັນຕິດບັນຫາຕົງທີ່ໝູ່ເຮົາ ບາດນີ້ທຸກຄົນ ເຮົາບໍ່ຮູ້ເລີຍນະທຸກຄົນເນາະ.
ແມ່ນ ເຄິ່ງຕໍ່ເຄິ່ງ
ກະໂອເຄນະຄະ ຄລິບນີ້ໝູ່ເຮົາກໍຕ້ອງຂໍອະນຸຍາດຈົບລົງແຄ່ພຽງເທົ່ານີ້ເດີຈ້າເນາະ. ເລື່ອງລາວທັງເບິດນ້ອງບັງອອນ ທີ່ໝູ່ເຮົາສອງຄົນເອື້ອຍນ້ອງເລົ່າໄປນີ້ ຢາກຈະບອກເລີຍວ່າ ມັນເປັນຄວາມຄິດສະເພາະໝູ່ເຮົາສອງຄົນນະທຸກຄົນ ມັນເປັນຄວາມຮູ້ສຶກ ແລະກໍເປັນຄວາມຄິດເຫັນສະເພາະໝູ່ເຮົາສອງຄົນນະຄະທຸກຄົນເນາະ.
ແມ່ນ
ຖ້າວ່າໝູ່ເຮົາເວົ້າໄປຜິດພາດປະການໃດ ຫຼືວ່າເຈດຕະນາໃດທີ່ບໍ່ດີ ບໍ່ເໝາະສົມ ບໍ່ສົມຄວນ ໝູ່ເຮົາກໍຕ້ອງກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີ ໝູ່ເຮົາບໍ່ໄດ້ມີເຈດຕະນາເນາະທີ່ຈະອີ່ຫຍັງ ແຕ່ເຮົາແຄ່ມາເລົ່າ ແຄ່ມາແຊເລື່ອງລາວ ແລ້ວກໍປະສົບການຂອງໝູ່ເຮົາຊື່ໆເນາະ ແມ່ນ ສອງຄົນເອື້ອຍນ້ອງນະຄະທຸກຄົນເນາະ. ໂອເຄຈ້າ ຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ກົດ Subscribe ທີ່ສຳຄັນກໍຢ່າລືມກົດກະດິ່ງ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ໝູ່ເຮົາສອງຄົນເອື້ອຍນ້ອງນຳເດີຈ້າເດີ. ໄປແລ້ວຈ້າ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄ່ະ.